บ้านคือวิมานของเรา เราซื้อเราเช่าเราปลูกของเรา ตามใจ นี่คือ
ดีจังเลยมีตั้งหลายแบบให้เลือก
วิมา
อืม มีตั้งสามสิบสามแบบเลยนะ
อย่างนี้นี่กรมโยธาธิการและผังเมืองเขาจัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไรคะ
อ๋อ ท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านเห็นใจประชาชนที่มีรายได้ไม่มากนัก แต่อยากมีบ้านดีๆอยู่ บ้านทุกหลังเนี่ยมีสถาปนิกและก็วิศวกรออกแบบให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยนะคงมีสักแบบหนึ่งอะที่ถูกใจเราสองคน
นโยบายนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาสและอำนวยความสะดวกให้ประชาชน อีกทั้งยังเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ทำให้บ้านเมืองมีความสวยงามเป็นระเบียบ โดยโครงการดังกล่าวจะตอบสนองประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่แบบบ้านผู้ประสบภัยธรรมชาติ แบบบ้านผู้มีรายได้น้อย แบบบ้านในเมือง แบบบ้านและอาคารตึกแถวอนุรักษ์สถาปัตยกรรมท้องถิ่น และแบบบ้านสึนามิโดยมีการกำหนดรายละเอียดไว้ทั้งหมด พร้อมจัดทำราคากลาง โดยไม่คิดมูลค่า สามารถยื่นแบบขอปลูกสร้างได้เลยค่ะ
อย่างนี้ก็เอาแบบไปปรึกษาธนาคารเพื่อขอกู้ ธนาคารก็สามารถพิจารณาได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นแบบมาตรฐานแม้สะดวกสบายจริงๆ
เอ่อว่าแต่แล้ว เมื่อไหร่คุณกับผมจะไปขอแบบบ้างล่ะ
แหมพูดอะไรก็ไม่รู้ว่า
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เอาก็จริงนี่ ขอด้วยกันนะ
เหรอว่าแต่ว่าจะไปขอที่ไหนบ้างอะ
ไม่ยากเลยค่ะที่กรมโยธาธิการและผังเมืองถนนพระรามที่เก้าและที่สำนักงานเขตทุกเขตในส่วนภูมิภาคขอได้ที่ศาลากลางจังหวัดเทศบาลอบจอบตที่ว่าการกำนันผู้ใหญ่บ้านและสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทุกจังหวัด
แบบบ้านดีมีมาตรฐานเพื่อบริการประชาชน